สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะผมจะเป็นคลิปวันพิเศษเนาะเพราะว่าเอ่อจะเป็นในออกอากาศในช่วงวันเกิดผมก็คือวันวันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดธันวานะพรุ่งนี้วันเกิดผมเนาะวันนี้มาถ่ายวันที่สิบก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปบริจาคพวกเอ่ออาหารสุนัขเนาะอาหารสุนัขนี้กับพวกข้าวสารนะครับผมสำหรับน้องหมานะฮะที่ที่ไหนนะศูนย์ บ้านป้าเจียมตกลงไปบ้านป้าเจียมใช่ไหมโอเคก็อันนี้ไปบ้านป้าเจียมนะครับเพราะว่าเขาจะขาดในเรื่องของพวกอาหารกับพวกข้าวสารอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราเอาไปให้เขา นะครับผมเพราะว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะบางทีแล้วเนี่ย การเลี้ยงน้องหมาที่แบบจำนวนเยอะๆนะนุชเนาะมันมันใช้เงินมากนะ ไหนจะเรื่องอาหารไหนจะเรื่องของจุกจิกจิปาถะสวัสดีลูกสาว สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจริงสวัสดีจริงคือสวัสดีเลยสวัสดีแล้วจบเลยเนาะก็วันนี้จะไปที่บ้านป้าเจียมบ้านป้าเจียมอยู่ตรงไหนครับนุช
อยู่หลังวัด หลังโรงเรียนวัดยาง
หลังโรงเรียนวัดยางตรงไอ้บ้านคลอง อ่าก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันไป ครับลูก ก็ตอนนี้เราอยู่แถวๆบ้านคลองอะเนาะก็สารภาพตามตรงว่าหลงทาง แล้วก็ตอนนี้ผู้โดยสารที่มากับเรานะครับผม คนเล็กก็กำลังสนุกกับการขับรถบื้นๆ คนโตทำอะไรแม่นก นอน ตอนนี้เรากำลัง จะควานหาเส้นทางเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน เนาะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแยกบ้านคลองแล้ว นี่โอเคเดี๋ยวเรามาช่วยกันควานหาทางเนาะว่าเราจะสามารถไปถึงป้าเจียมได้หรือไม่นะครับผม คิดว่าน่าจะไม่หลงนะ
น่าจะถูกใช่ไหมคะ
น่าจะถูกแหละ
แมปเขาน่าจะถูก
ที่ว่าอยู่เมียนมานี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ไปเดินทาง วัดยาง เห็นไหมตอนนี้เราถึงวัดยางแล้ว เขาบอกว่าอีกร้อยกว่าเมตรเลี้ยวซ้าย อันนี้คือโรงเรียนวัดยาง ตอนนี้เหรอ ช่ำชา โอ้ เจอแมวเต็มเลย
อันนี้มันมา
อ๋อ
เออไอเออ
ถึงแล้วนุชไม่หลงว่ะ ก็หลงนั่นแหละ
ก็หลงแล้วค่ะ
ไป สวัสดีครับ กี่ตัวครับป้า ห้าสิบกว่า แต่เดี๋ยวผมช่วยยกให้ผมไปวางตรงไหนดีครับ เยอะเลย
ดูน้องนอน
<laughs> นอน
ได้ออกห้องนะเทพ ยกอะ
ที่นี่มีแต่หมาเหรอครับลุง
มางับ แมวอยู่ในบ้าน
อ๋อแมวแมวก็แมวก็มีด้วย
มีมีมี
อ๋อ
ถ้ามีหมาแล้วต้องมีแมวด้วย
อ๋อ
เอ้แต่แต่หมานี่ ไม่เคยว่ามันจะออกลูกที่นี่เลยนะ
อ๋อ
มันไม่ใช่เดี๋ยวจะหาว่า โอ้ปล่อยให้มีลูกมีเต้าไม่ไม่มีเลย เพราะผมจะฉีดยาคุม
อ๋อก็คือเหมือนเราก็มีการฉีดยาคุมอันนี้เอาไว้ แล้วหมาพวกนี้เป็นหมาแบบ หมาหมาบ้านหมาหมาจรหมดเลยเหรอครับลุง
ก็หมาจรทั้งนั้น มีคนก็มาบริจาค
อืม
บริจาคหมา
บริจาคหมา <laughs> มี มีเอาหมามาบริจาคด้วย
ก็เอามาให้อ่ะ
โอ้ใจคอดูแล้วแบบว่า ดูน้องๆน่ารักดีแล้วก็ไม่ไม่ดุมากไม่ดุ
ไม่ไม่ไม่นั่นนะ
ห้าสิบเอ็ดตัวเยอะมากอย่างนี้ต่อเดือนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับลุง
โอ้ถ้า มา คือหกหกพันเนี่ย จะประจำทุกไม่ได้คิดค่าค่ายาค่าอะไรนะ
ครับผม
อืมเป็นค่าโครงไก่ค่าข้าวค่าอะไรเนี่ย
เจ้าค่ะ อืม
หกพัน แต่ขยุกค่ายานะไม่ได้คิด ต่างหาก
อืม แต่ผมดูแข็งแรงนะครับเนี่ยแข็งแรงมากเลย ไม่มีแบบดูไม่มีเจ็บป่วยได้ไข้อะไร
แต่มีป่วยมีป่วยอยู่
อ๋อมีมีป่วยอยู่ข้างใน
แล้วก็พิการมีพิการมีขาลากสองตัวที่ขังไว้แล้วก็ตาบอด
มันเข้ามาบริจาค
อ๋อ
เอามาฝากก็แบบเนี่ยอย่างตัวเนี้ย
ใช่
บอกขอฝากสักเดือนนึงจะเอาไปไว้แพร่สามพี่น้องเอามา
อ้าว
แล้วก็ยาวเลย
ปีที่ห้าละ
ปีที่ห้า <laughs> ฝากไว้เดือนหนึ่งห้าปีแล้วแต่ว่าการแบบจะเลี้ยงอะไรสักอย่างนี้ต้องดูดีๆว่าเราแบบพร้อมไหมรักไหมเนาะไม่งั้นมันก็จะกลายแบบชีวิตอะมันเป็นชีวิตแล้วอะ ใช่ใช่
มันต้องทำด้วยใจ
มันต้องทำด้วยใจใช่ครับใช่ดูไว้นะลูกว่าเราจะเลี้ยงอะไรอืม
<laughs>
ถ้าหนูจะเลี้ยงอะไรหนูก็ต้องรักเขา ต้องรักต้องดูแล ไม่ใช่ว่าเบื่อแล้วก็เอามา
นี่แหละ
ทิ้งขว้าง
ตอนนี้ส่วนมากเข้ามาบริจาคทั้งนั้น
เราจะปฏิเสธก็ไม่ได้มั้งครับ
ไม่ได้บางทีลูกหมาเนี่ยใส่ตะกร้ามาแล้ววางไว้หน้าบ้าน แล้วก็อย่างหมาโตเนี่ยเนาะรุ่นรุ่นแรกๆเนี่ย
อืม
มัดปากมัดขา ใส่ปิกอัพมาแล้วก็ลูกหมานี่ก็ใส่ถุงปุ๋ย
มัดปากมัดขา
ฮะ
ก็
มัดปากมัดขาแล้วก็ไม่ให้ร้องไม่ให้ดิ้น
ไม่ให้ร้อง ไม่ร้องไม่ไม่ดิ้น
โอ
แล้วมันก็จะเงียบ
้
ถอยรถมาปุ๊บลากลงลากลงลูกหมาอยู่ในถุงปุ๋ยอ่ะ
แล้วก็ แล้วพอพอเรามา
ไม่ให้ไม่ให้รู้ไงไม่ให้รู้
พอพอเรามาเห็นปุ๊บ
เราก็เอ๊ะอะไรเนี่ย
ก็บอก
มาเปิดถุงปุ๋ยบอก
อืม
น้ำลายเป็นฟองแล้วลูกหมา
เขา
แต่ก็รอดทุกตัวแปดตัวลูกหมาแปดตัว
เขามาบริจาคนะ
อืมอืมแย่แย่เสียดาย
บริจาคไม่ให้เราเห็น
นะก็ต้อง ดูดูกันไปก็
ก็ต้องสู้กันไป
ใช่
ก็เนาะ
หนูหนูหนูอยู่โรงเรียนชั้นไหนอะ
ขอบคุณเนาะสุขสันต์วันเกิดนะคะขอให้มีแต่ความสุข
ขอบคุณครับป้าครับ
ค่ะ
กายสุขใจเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนในครอบครัวสิ่งไหนที่คิดอยากได้อยากทำอยากมีขอให้ได้อย่างใจคิดใจปรารถนาเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกหนทุกแห่งเนาะขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำอะไรก็ให้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โชคดีตลอดไปค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับป้าครับเดี๋ยวผมมีโอกาสผมมาเที่ยวหาบ่อยๆเนาะ <laughs> ให้ผมกลับมาเที่ยวบ่อยๆครับขอบคุณครับป้าครับขอบคุณครับลุงครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เก่งคนเก่งคนเก่ง
เอาไปสวัสดีค่ะเลยลูก
สวัสดีค่ะ
ไปเดี๋ยวเรามาเที่ยว อีกเนาะเดี๋ยวให้ นุชคอยหมั่น โทรมาถามว่าขาดเหลืออะไรบ้างเราจะได้จัดของถูกเนาะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าขาดอะไร ไปขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับก็พามาดูนะเพราะว่านอกจากจะเป็นหมาจรแล้วก็ยังมีหมาที่เขาเอามาทิ้งเอามาบริจาคนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากจะฝากไว้นะว่าแบบ ถ้าจะเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งเงี้ยเราผมอยากให้ เราประเมินให้ดีก่อนว่าเราเราพร้อมเลี้ยงไหมเนาะเราพร้อมเลี้ยงหรือเปล่าเราพร้อมที่จะดูแลเขาไปทั้งชีวิตไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมันก็เหมือนกัน การเลี้ยงลูกอ่ะมันต้องเลี้ยงไปทั้งชีวิตอ่ะใช่ไหมแม่นุช ก็ต้องเลี้ยงไปทั้งชีวิตลูกอ่ะ เออถ้าเราจะมีสัตว์เลี้ยงมันก็ต้องเลี้ยงเอาไปคืนก็ไม่ได้ เอาลูกไปบริจาคก็คงจะทำไม่ได้เอ๊ะหรือมีที่ไหนรับนะ <laughs> นะก็อยากจะให้ดูให้ดีก่อนนะเพราะว่าไม่อยากให้ เกิดเป็นภาระของคนอื่นหรือของใครสักคนหนึ่งเนาะก็เผื่อท่านใดผ่านไปผ่านมาอยากจะเอาอาหารมาบริจาคก็เอามาให้ได้นะครับที่ของป้าเจียมเนาะจะอยู่ตรง หลังวัดยางเลยใกล้ๆกับ แยกฟันคลองตรงนี้เลยเนี่ยเนาะก็ฝากไว้อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นวันพิเศษเดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปฝากกดติดตามไว้ด้วยนะไปแล้วครับ